ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาต้อนรับอย่างอบอุ่นนะคะ ก็เป็นชุมชนต้นแบบจริง ๆนะคะ เรื่องของผ้าต่างๆที่ทุกวันนี้นะคะ เราก็สามารถ นำโครงการเหล่านี้นะคะ มาช่วยเหลือพี่น้องชุมชนได้ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้พี่น้องประชาชนทุกๆคนนะคะ ได้รับประโยชน์อย่างมากมายอย่างต่อเนื่องนะคะ จนมาถึงปัจจุบันนี้ค่ะ ก็จริงๆดิฉันก็พร้อมนะคะที่จะสนับสนุนนะคะ โครงการต่างๆนะคะ ที่จะทำให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องสูงสุดนะคะ วันนี้ก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้มาเจอกับทุกๆท่านนะคะ ได้มาจัดครม.จัดประชุมครม.สัญจรนะคะ ที่นครพนมค่ะ ก็ได้แวะตั้งแต่สกลมาก็ได้พบปะกับพี่น้องประชาชนนะคะ ก็รู้สึกดีใจมากๆนะคะ รัฐบาลก็จะตั้งใจทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะคะ เพื่อให้ พี่น้องทุกๆท่านนะคะ มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ